ครับสวัสดีทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมในช่องของ CHEF BLACKDUCK เป็ดดำทำกินนะครับ วันนี้เป็นครั้งแรกในชีวิตนะครับ ที่เราจะลงเรือตกปลากดนะครับ เป็นหมายน้ำปิงนะครับ จังหวัดเชียงใหม่ครับ วันนี้ครับเรามีพรานใหญ่ครับโตโต้ครับผม
ครับผม
และพรานนี่เลยครับ ขาดไม่ได้นะครับ เซียนลูนครับผมทุกแมตช์นะครับ ต้องมีเขานะครับ ในพรานใหญ่นะครับ เดี๋ยวนี้เราออกทริปกับพี่ๆเขากันนะครับ ถ้าเรืออยู่หลังวัดนะครับ แต่ไม่ใช่ตกนี้นะครับ เราล่องเรือไปอีกไกลนะครับ นี่เป็นท่าเรือที่เราทำไว้นะครับ โดยคุณโตโต้นะครับ เอาไว้ลงตกปลาโดยเฉพาะนะครับ ผม ร่วมด้วยช่วยกันทำนะครับท่าเรือลงตรงนี้นะครับ บรรยากาศครับ น่าจะโดนฝนนะครับผม
เอาไปไทย
เดี๋ยวนั่ง ให้ปลอดภัยก่อนนะครับ <laughs> เพราะว่านี่ก็เพิ่งเป็นครั้งแรกนะครับ ที่ลงเรือตกปลาแบบนี้นะครับ บรรยากาศโดยรอบครับ โดนฝนแน่ครับ ไม่ต้องห่วงครับ พร้อมเดินทางครับ ตัวเครื่อง 125 แรงม้าครับ
โอ้หมายนี่เหมาะทั้งนั้นเฮ้ย เอาตัวมันกับโป๊ก เออยิงจะมองไหนเนี่ย เอาเทียบเลยเอา
อันนี้เราเป็นหมายแรกลองดูก่อนนะครับไม่แน่ใจนะครับลองเพราะว่าหมายพวกนี้เราไม่เคยมาเนี่ยละ
นี่
หมายสวยอยู่ครับ เนาะ เดี๋ยวเราลองลงเบ็ดกันนะครับ ลงเบ็ดแล้วครับหนึ่งหลังครับ บรรยากาศดีมากครับผม ก็เหมือนมาเที่ยวมาเอาบรรยากาศนะครับ เดี๋ยวรอชมผลงานนะครับว่าจะมีตัวให้เห็นหรือเปล่านะครับ เพราะว่านี่ก็เพิ่งเป็นครั้งแรกในชีวิตนะครับ ที่มาตกกลางน้ำแบบนี้นะครับ
ปลาตัวแรกของโปเป็ดครับ ไอ้เหี้ย
ไอ้ตัวนี้จอมยังน่ะ
จบแล้ว มาแล้วครับปลาตัวแรก
ตอนนี้มืดแล้วนะครับ เรา ไม่รู้จะได้ย้ายหมายอีกหรือเปล่านะครับ ไม่ใช่เจ้าถิ่นนะครับแถวนี้นะครับต่างอำเภอมาข้ามมา2อำเภอ3อำเภอครับ เราเลยไม่รู้หมายครับก็ มาลงเล่นๆดูครับ วันนี้เราจะกลับกันแล้วครับทีนี้เราเอาเรือ ขึ้นเทรลเลอร์ครับ ผลงานได้ปรากฏ1ตัว เดี๋ยวคงต้องปล่อยไปแล้วครับ มาบรรยากาศครับผม
ลงแฮมลงแฮมเอาละละเอาละ
กว่าจะขึ้นได้ครับ ยากเอาเรื่องอยู่นะครับ ว่าท่าเรือไม่เอื้ออำนวยเท่าไหร่ ตอนนี้งานงอกครับ จะกลับ เข้าตัวเมือง ตกหลุมครับ เมื่อกี้ออกจากปากซอยมันแคบครับ ในช่างใหญ่ <laughs> ครับอันนี้มือหนึ่งหม้อน้ำนะครับ เนี่ยทำหม้อน้ำเก่งมากครับ
เปลี่ยนไป
เก่ง
ยางหัวกูไม่รู้
ตกปลาก็เก่ง
อันนี้มานะมีนี่มา ปีนคว่ำ มอมแมมมาได้เลย โซดามี
ขึ้นแล้วพี่
เดี๋ยวมันจะซุกไป
เร็วพี่มานอนบ้าน
นี้น้องที่อยู่ที่รู้จักที่จอมทองเอา
จำตองง่ายมันมีงานจำตองใช่ครับ พูดก็ลูกอยู่กับแม่เมีย
ล้อมาให้นะครับ
เอาละ
ล้อใหม่มาเปลี่ยนนะครับ
ไอ้หันตัวเปิดร้านที่ไหนแท้อะ
ร้านมีสุเตียเลยครับร้านกับข้าวเมีย
ไอ้ยะต้องมาละเบ้ยกล้าเปิดลุกมาเองโคตรเก่งใจขนาดนั้น
เออไปอย่างพี่ไม่เออเลยนะถ้าบ่ตักเป็นลายไปนี่ปุ่มหัวแล้วแต่ไข่วะเอาละเว้ยเลยกันไปมีแบบ ฮะ นี่เขาเอวมันที่จำตองนี่แก เขาลองไหม
เดี๋ยวไอ้ถามหน่อยบ้านผมอยู่ไหน
บ้านผมลงดอยปุ๊บมาแหม ลงดอยอยู่แม่ไหนละเลยจับตองออกไปแหมสัก7
นี้
กิโลครับ
ใกล้เสร็จแล้วครับ
อ๋อจากนี่ไปไกลเหรอ
จากนี่ไปก็10 กิโล17 กิโล
คืนนี้รุ่ล่วงไปด้วยดีครับ เสียใจดีเจ้าของพื้นที่ครับ สุดหล่อ น้องมาช่วยครับ
อันนี้เปิดทำ YouTube
อ๋อ
งั้นแล้วก็
จะซื้อกับช่างมันแกนว่าตัวปลาพอใส่
<laughs> ยาวเลยครับคืนนี้
เนี่ยตัวเดียว
ถึงบ้านโดยปลอดภัยครับ ถึงที่หมายครับ ก็กลับมาสะดึกเลยนะครับ ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ คลิปนี้ไม่มีอะไรนะครับ มีแต่อุปสรรคทั้งนั้นนะครับ ขอบคุณครับผม